เราไม่รู้หรอกครับว่า หนังสือชีวิตเล่มนี้ของเราจะปิดลงเมื่อไหร่ แต่ที่รู้ก็คือว่า ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ ให้เราเขียนหนังสือชีวิตเล่มนี้ให้ดีที่สุด เพื่อคนข้างหลังจะได้เรียนรู้และก้าวต่อไปได้ เดินทางต่อไปสู่ EP.สอง
ทางเข้าที่พัก
สวยงามครับ
นี่เป็นโรงเรียนเด็กน้อย นี่อะไรวะ
ทางเข้า
ทางเข้าที่พักกับทางวัดอันเดียวกัน
โรงเรียน กดตั้งแต่กว่าจะขึ้นมาแล้วทางแล้ว
ที่ไหลกดตอนไหนวะ
เนื่องจากเรามาในฤดูฝนทางก็ค่อนข้างจะขรุขระนิดหน่อยนะครับ ดูดิหัวสันดอกแดกเชียวเลย <laughs> แล้วก็ตลอดทางที่เราขับผ่านนะครับ ก็จะมีชาวบ้านเขาออกมาตั้งขายอาหารป่าแล้วก็ผลไม้ เยอะมากเลยตลอดทางเลยครับ บอกได้เลยว่าไม่อดแน่นอน
เราเป็นกระบะของลุยอย่างเดียว
ในที่สุดก็มาถึงแล้วที่เล่นน้ำของเราในวันนี้ตมเต็มตมเต็ม
แล้วต้องมีเอฟเฟกต์ไง
วัดเอาดีๆนะ
นะครับเรามาล่า ที่ลุ่มน้ำเมซอนนะ
ลุ่มน้ำเมซอน
หา alligator ซึ่งเป็นสัตว์ดุร้ายที่เกิดขึ้นในเอ่อแม่ป่าดิบชื้นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นต้นน้ำของเอ่อแม่น้ำเมซอน ตอนนี้ครับเรากำลังเข้าไปใกล้ๆจุดที่เขาวางไข่
มาพบกับแบกู
ตอนนี้น้ำก็ลึกมากนะครับดังนั้นเราต้องระมัดระวัง ด้านล่างเนี่ยเป็นโคลนดูด ซึ่งมีความลึกอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรนะ ตอนนี้ที่เราเดินอยู่ได้ด้วยรองเท้าส้นสูง ที่เราใส่อยู่นะครับ ต้องไปช้าๆนะครับ เพราะว่า ตอนนี้น้ำเชี่ยวมาก ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งสภาพทางชีววิทยาตอนนี้เนี่ย สามารถคาดการณ์ได้ว่า จะเป็น มรสุมที่กำลังจะพัดมา ในจุดด้านหน้าตรงนู้นจุดหมายของเรานะครับ ที่โขดหินด้านหน้า น่าจะเป็นตาน้ำของที่นี่นะครับ เป็นแหล่งกำเนิดน้ำ ซึ่งเราจะไปสู่จุดหมายด้วยกันนะครับเชิญครับ
เดี๋ยวค่อยไปเอาสตอรี่
อันนี้คือ
ฮะ
คือเขาเรียกคลองมะเดื่อนี่คือต้นมะเดื่อ
อันนี้คลองมะเดื่อนะครับนี่คือลูกฟริก
ลูกฟริก
ลูกฟริกนะครับที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติอันนี้ก็กินได้นะครับเดี๋ยวจะกินโชว์ เดี๋ยวให้ตากล้องกินโชว์ ถ้าเกิดว่าสัตว์กินเยอะไปเนี่ยจะเป็นพิษ ก่อให้เกิดอาการเมานะ
น้ำไม่ลึกเลย อะไรเหรอ
อันนี้เราเป็น
โอ้ก้น
มนุษย์สายลับนะครับมา ตามล่าหาสัตว์แปลก ซึ่งเราก็เจออยู่ตัวหนึ่งนะครับ มันเป็นเป็นสัตว์ที่เกิดที่ บุรีรัมย์เอ้ยไม่ใช่ศรีสะเกษ โอ้ยถ่ายขนาดนี้ นี่เขาจะใช้หินในการล่าปลา
ไม่ไปเช็คระยะก่อนว่าลึกหรือเปล่า
นะ ปลาสะแงะนี่ ไม่ใช่หัวพี่นะน้อง
ไม่ลึกเลย
หรือเปล่านะ
พี่จองครับ
พี่จอง
คันจองวะ
คันไข่อันนี้น้องคันจอง ก็คือน้องไข่จ้องฮะ
โอ้เท้าระบมหมดแล้วถือว่าสนวดฝ่าเท้าแล้วกัน
โอ้ยแม่ยัด โอ้ยอะไร
alligator
อันนี้เราเจอ alligator
เห็นวานป่ะเห็นวานไหม
เจอวานไหม
หวาน
ดูมา
น้ำมันไม่เย็นอ่ะรู้สึกว่ามัน
ลงไม่ถึงในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็
เฮ้ยเออน้ำโอเคน้ำไม่เลย
ตรงนี้น้ำเชี่ยวมากแล้วก็ยังไม่มีใครมาเคยมานะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการเป็นคนแรกที่จะ ลงไปสู่แม่น้ำตรงนี้นะครับ โอ้โหน้ำเชี่ยวมากครับ
อันนี้แกล้งวะ
เรื่องจริง โอ้โอ้
โอ้ลึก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 
โอ้
อุ้ยไอ้ลึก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 นะ
อันนี้แบบ
น้ำน้ำแรงน้ำแรง
มาดูดูมาดู กางเกงจะหลุดแล้ว
ตรงนี้ลึกว่ะ
น้ำเชี่ยวเอ้า
คุณช่วยดึงผมดึงไปหน่อยครับ
ผมตัวเองไม่รอด
ไม่ไม่จะไปไม่ได้
เออพี่ไม่เชี่ยวจัดนะ
วิธีการ
อย่าลงตรงนี้นะน้องน้ำลึกนะ
อันนี้จะวันนี้จะมาสอนวิธีการสู้ต่อน้ำเชี่ยวนะครับ
อ่าต้องทำตัวไงฮะ
อ่ะ อันนี้ถ่ายคลิปเป็นวิทยาทานนะครับ
เออ
วันนี้จะมาสอนน้องๆถ่ายยัง
อย่าเพิ่ง
เวลาเจอน้ำเชี่ยวนะครับเราจะทำยังไงนะครับ
เชี่ยวมาก
อันดับแรกนะครับจะต้อง เอ่อมีสมาธิในการ
เออมีสติก่อน
เอ่อสัมผัส ผิวน้ำกับผิวเราว่ามันต่อต้านกันแค่ไหนนะครับจากนั้นเนี่ย เราก็ดำลงไปให้เหนือ ลงต่ำไปกว่ากระแสน้ำเชี่ยวนะ แล้วเราก็จะว่ายขึ้นไปด้านหน้าเหมือนปลาแซลมอน
โอ้ ย
ถ้าพร้อมแล้วนะครับหนึ่งสองสาม
ไปไหน
โอ้โห
ถอยหลัง
เหี้ยแล้วคนแรงเลย
โอ้ยคนแรงเลย หัวเกือบฟาดหินนะ อันนี้เป็นทดลองนะครับอันนี้เราเอาจริงครับ
พี่ยันถอยหน่อยน้องจะโดด
อุ้ยเยอะเลย
โดนเลยหลวงไม่มีหินมา มามาหิน
ไปกับน้ำเลย รองเท้าพี่แย้มรองเท้าพี่แย้มไปแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปแล้ว ไปเร็ว